อบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานไปแล้วพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ โดยความเคารพสักการะอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสคณะแม่ชีแม่พราหมณ์ ผู้มีบุญทุกท่านทุกคนวางมือลงเสีย วันนี้ หลวงตา ได้นัดทางคณะแม่ชีแม่พราหมณ์ <coughs> มาเพื่อ ทำความเข้าใจในธรรมะบางข้อ แล้วก็เพื่อแม่ชีแม่พราหมณ์จะได้มีอะไร ข้อวัดปฏิบัติสงสัยเรื่องอะไร ก็จะให้โอกาสถาม ตามสมควรแก่โอกาสและเวลา ก่อนอื่นนั้น เมื่อเช้านี้หลวงตาได้ยก พุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ อยู่ที่ ถาวรเจติยมหาวิหาร มณฑลลานปฏิบัติธรรม ว่านัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นหมื่นแสนแม้นไม่อยู่ในโลก สู้ความสุขอันเกิดจากความสงบนั้นไม่ได้ ความหมายสั้นๆไม่ได้หมายความว่าความสุขอื่นไม่มี มีอยู่ แต่ว่า มันไม่เหมือนนัตถิสันติปรังสุขัง นัตถิสันติปรังสุขัง หมายถึงพระนิพพาน สุขอื่น หมื่นแสนแม้มีอยู่ในโลก มีอยู่แต่ไม่แน่นอน ไม่ถาวรไม่มั่นคง ยังก่อให้เกิดความทุกข์ แก่ชาวโลกได้ ไม่เหมือนพระนิพพาน อันนี้สรุปให้ฟังเมื่อเช้านี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเรามีร่างกาย ทุกคนก็ชื่นชอบ ทุกคนก็พออกพอใจ ว่ามีอัตภาพร่างกาย ตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดี ก็เกิดความสุข ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น บางคนเป็นคนสวย จนถึงเรียกว่า หนึ่งในจักรวาล ยกให้เธอผู้เลอโฉมนั้น ว่าเป็นอันดับหนึ่งของความงาม เธอก็มีความสุข คนอื่นๆก็เหมือนกัน <coughs> เมื่อได้รับอัตภาพร่างกายมาก็พออกพอใจดีอกดีใจมีความสุข แต่ว่า มันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืน ไม่แน่นอนไม่มั่นคงไม่ถาวร อย่างเรามีตาอย่างนี้ เราก็ลำบากเพราะตา มันอาจจะเป็นตาฝ้าตาฟาง หรืออาจจะบอดก็ได้ หรือไม่เช่นนั้น เราก็ต้องเช็ดขี้ออกจากตาอยู่เป็นประจำประจำ แมนบอ เนื้อแม่ซีแม่พาม ตามีขี่บอ มีบอ หูมีขี่บอ จมูกมีขี่บอ ปากมีขี่บอ เห็นบอ เวลามันสกปรก เราก็ต้อง ทำความสะอาด แถมยังทวารเบาทวารหนัก เป็นสิ่งที่สกปรกมาก เว้าภาษาบ้านเฮา คันกินข้าวอยู่นี่ คันมีผู้ถือขี่มาจะเกิดหยังขึ้น แม่ซี่ที่ว่าจังใด สมมติว่าเฮากำลังพิจารณาอาหารอยู่ เลยมีผู้ใดผู้หนึ่งเอาขี้ใส่ถ้วยมา วางปรับเลยหนาเฮานะ เกิดอะไรขึ้น เฮาสิกินข้าวแซ่บต่อไปบ่ หลวงตาว่าย่านแต่หากสัตว์ออกคันดอก เห็นบ่ อันนี้ว่าพื้นร่างกายของคนเฮา ขี่หมาเนี่ยก็ยังบ่คักคือขี่คน เห็นบ่ ขี่หมูก็บ่คือขี่คน ขี่เป็ดขี่ไก่ก็บ่คือขี่คน ขี่งัวขี่ควายก็บ่คือขี่คน ขี่งัวขี่ควาย เฮายังไปหอบได้อยู่ เอาไปใส่ข้าวใส่น้ำเอาไปใส่ผักใส่หยัง เวลามันขึ้นมางามก็โอ้ยแต่มันขี่ดี เอาขี้เป็ดขี้ไก่ใส่มันงามขึ้นมากันย่องขี้เป็ดขี้ไก่ เอาขี้หมูไปใส่กับว่ามันงาม ย่องขี้หมูอยู่ แล้วขี้คนไปยังบ่เอาไปใส่ เห็นบ่ ซ้ำนี่หนึ่งกับพอแห้งแล้ว ถ้าเราจะพิจารณาตามหลักธรรม เว้าย้ำอีก ย่างไปนำทางนี่ไปพ้อขี้หมู ก็ธรรมดา พ้อขี้หมา ถึงว่าน่าเกลียดขึ้นแต่ว่าก็ยังธรรมดาได้อยู่ พ้อขี้งัวขี้ควายอยู่ถนนหนทาง ก็บ่ว่าอีหยังหลายเด้ แต่ว่าเห็นขี้คนเท่านั้นล่ะ จักมันเกิดอีหยังขึ้นกระดอกกระเดือก อยู่ในจิตในใจ เห็นบ่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสแสดงไว้ว่าร่างกายของคนเรานั้น มันเต็มไปด้วยมูดและกรีด มูดคือเยี่ยว กรีดคือขี้ เห็นบ่ เสื้อผ้าที่เฮาเอามาใส่เนี่ยขาว บริสุทธิ์ พอใส่ไปใส่ไปได้วันสองวันสามวันสี่วัน ร่างกายก็เยี่ยวออกมา ถูกเสื้อผ้า และก็ขี้ไหลออกมาตามขุมขน แล้วก็เหม็นถึง แมนบอ เห็นบอ สรุปลงสั้นๆว่ามีอะไร ก็มีความสุขอยู่บ้างแต่มันไม่แน่นอน ไม่มั่นคงไม่ถาวร ถ้าเรียกว่าเป็นความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาว เป็นความสุขที่จอมปลอม เป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน เห็นบ่ อย่างอยู่วัดเฮาเนี่ย คันเบิงทางครัวนี่แห้งคัก กินแล้วก็ไปล้างทิ่ม ตำแล้วก็ล้างทิ่ม แกงแล้วก็ล้างทิ่ม เป็นต้น เฮ็ดอยู่จังซั่นแหละ มีโคกกับวัสดุตำบักหุ่ง ตำบักพริกตำข้าวคั่ว แต่ว่าแล้วเขาก็ต้องไปล้างมัน มีหม้อ กับวัสดุ ดีใจ แต่เมื่อใช้แล้วมันสกปรก ก็จะต้องไปล้าง ถ้วยจานช้อน เฮากินอาหารก็ว่ามันดีดี พอเสร็จแล้วเราต้องไปล้าง มันเป็นความสุขแค่ประเดี๋ยวประดาว เป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนดังที่กล่าว เห็นบ่ คันไรเบิดโลกนี่เป็นแนวนี้เบิด มีอะไรก็มีความสุขอยู่บ้าง แต่มันไม่มั่นคง ไม่แน่นอน ยามมันดีอยู่กับพ่อใจ ยามมันขาด ยามมันสำรุด ก็บ่พอใจ เห็นบ่ เบิ่งร่างกายเฮานี่แหละ มันจังเบิ่งคัก เฮาสิอยู่ได้อีกจักปีนี่ ฮู้จักแล้วบ่ ที่พากันอยู่ได้ผู้ละจักปี ปีหนึ่ง สองปี สามปี สี่ปี ห้าปี หกปี เก้าปี สิบปี บ่หรือมากกว่านั้น อยู่ได้หน่อยได้หลาย มันก็สิตายอยู่ น่าสงสารมนุษย์เฮาบ่ เฮาไหลเลาะไปนั่นเลาะไปนี่ก็เห็น ตายแล้วก็เอาไปเข้า เมน เผาถิ่มฝังถิ่ม แล้วก็เอาเหลือกระดูกมาไว้จักน้อย พ่อเป็นที่ระลึกว่าสัน <coughs> เอาไปไว้แล้วเนี่ย <coughs> เดือนหนึ่งไปเบิ่งจักเถื่อ ปีหนึ่งไปเบิ่งจักเถื่อ <coughs> บางคนนั่นเอาไปใส่เถื่อเดียวต้องหันมิดจับ บ่มีผู้ไปเบิ่งเลย บ่มีผู้ไปเยี่ยม บางคนเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นความทุกข์มันจึงท่วมทับจิตใจของชาวโลก พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงแสดงไว้ ให้พวกเฮาศึกษา ศึกษาให้มันรู้ความจริง ว่าอัตภาพร่างกายของคนเราทั้งโลก ตั้งแต่ราชามหากษัตริย์ราชินี ทั่วโลกมียศถาบรรดาศักดิ์สูงเฉียดฟ้า ต่ำกว่ารากหญ้าก็ตามมีเงินมีทองมากมายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตาม ยาจกเข็นใจก็ตามสุดท้ายเข้ากระโลงเหมือนกันทั้งนั้น ถ้าพิจารณาในโลกของเราเนี่ยมี มหาเศรษฐีคนใด ที่เอาปู่เอาตาเอาย่าเอายายย่าทวดยายทวดนั้น <coughs> ไว้ในบ้านบ้าง เมื่อท่านตาย อันนี้ หลักธรรมเป็นอย่างนั้น เรานั่งอยู่นี้ สักวันหนึ่งเราจะได้นอน นอนแบบไม่ลุก ลุกไม่ได้ ก็คือตาย ชาวโลกก็เป็นเหมือนกันกับเรา ไม่ต่างอะไรกัน เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงนั้น จึงไม่เกิด จึงไม่มีในโลกมนุษย์ เว้นผู้เข้าถึงธรรม นี่ถ้าผู้ใดเข้าถึงธรรม ธรรมะชโลมจิต ธรรมะชโลมใจ ใจมีธรรมะคุ้มครอง ปกป้องรักษา บุคคลนั้นจึงจะเย็นสงบ เห็นไหม จึงขอฝากย้ำอีกเพราะหลวงตาพูดแล้วเมื่อเช้านี้ ชีวิตทุกชีวิต เป็นอย่างนั้น ทีนี้วกเข้ามาหาหลักภาวนา ทำอย่างไรจิตของเราจึงจะ เข้าถึง ซึ่ง ธรรมะอันสูงสุด คือพระนิพพาน เอาลองตอบในใจดูดิ ลองตอบในใจดูเหตุจังใดเขาจะสิ ถึงธรรมะ อันไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วยและไม่ตาย เอาฟังนะ เอาบาปออกให้หมด ถ้าสรุปนะ เอาบาปออกให้หมด เมื่อละบาปได้หมดสิ้น ละบุญที่มีอยู่ให้หมด ละทั้งบาปละทั้งบุญ จึงจะถึงซึ่ง ความพ้นทุกข์ อุปมาเหมือนกันกับเราขี่เรือนี่แหละ เราขี่เรือไป ถ้ายังไม่ถึงฝั่ง เราก็จะต้อง ดูแลเรือ ถ้าไม่ดูแลเรือ เวลาเรือมันรั่ว ถ้าไม่ดูแล น้ำก็จะเข้ามาในเรือมาก และในที่สุด